ลองนึกภาพนี้ดูนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดที่เรานั่งรถไปเที่ยวกันกับครอบครัว ซึ่งทางไปเนี่ยเราจะต้องขับผ่านอุโมงค์แห่งหนึ่งที่เจาะเข้าภูเขาไป แต่พอเรานำรถเข้าไปถึงกลางอุโมงค์นั้น เสียงตู้มมันก็ได้ดังขึ้น เราก็ขับรถไปไหนไม่ได้ เพราะว่าควันจากแรงระเบิดนั้นมันเข้ามายังรถเราทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติด แล้วไฟที่อยู่ข้างหน้าหน้าเรามันก็ค่อยๆเริ่มลามมาเรื่อยๆ เพื่อนๆจะทำยังไงกันครับ ถ้าหากมันอยู่ในสถานการณ์นี้ เรื่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่ได้เกิดขึ้นจนเกือบทำให้สองประเทศเขาต้องตบตีกันมาแล้วนะครับ กับโศกนาฏกรรมแห่งอุโมงค์มรณะ mont blanc โศกนาฏกรรมดับสยองครับ ที่ถ้าหากใครชอบเรื่องราวลึกลับ dark dark หรือว่าจังไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยเด้อ FNDiary นะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีเรื่องม่วนๆแบบนี้มาให้ฟังกันทุกวันเลย โดยอุโมงค์เชื่อมภูเขา mont blanc แห่งนี้นะครับ มันจะเป็นหนึ่งในทางเชื่อมสำคัญระหว่างเมืองชาโมนีประเทศฝรั่งเศส กับคูเมเยอร์ของประเทศอิตาลีนะครับที่จะเจาะผ่านภูเขายาวไปไกลกว่า 12 กิโลเมตร ซึ่งนอกจากจะเป็นจุดสำคัญในการใช้ขนส่งสินค้านะครับ อุโมงค์แห่งนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นจุดที่นักเล่นสกีทุกคนจะต้องเข้ามาขับผ่านด้วย เนื่องจากว่าที่ mont blanc เนี่ยนะครับมันจะเป็นภูเขาที่สวยงามมากสวยซะจนผู้คนไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นครับ ที่เพื่อจะให้เข้าใจว่าอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแอดก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆของอุโมงค์แห่งนี้ให้ฟังก่อนละกัน โดยเจ้าอุโมงค์เชื่อมนี้นะครับมันมีแผนการสร้างด้วยกันระหว่างชาติอิตาลีกับฝรั่งเศสมานานและตั้งแต่ปี 1949 นะครับ ที่เขาได้ทำข้อตกลงว่าทั้งสองฝ่ายคืออิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับจะค่อยๆบรรจงเจาะภูเขาจากด้านประเทศตัวเองไป แล้วก็ไปบรรจบเจอกันตรงใจกลางภูเขา เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์สามัคคีข้ามชาติว่างั้น ซึ่งไอการขุดเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลายาวนานกว่า 3 ปีเนี่ยกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพอขุดเสร็จแล้วอุโมงค์จะใช้ได้เลยนะฮะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังต้องมีการตกแต่งอะไรกันอีก อย่างเช่น การปูพื้นเอยปะผนังเอยแล้วก็ติดอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายในอุโมงค์ครับ เช่นโคมไฟหรือว่าตัวจับสัญญาณอัคคีภัยก่อน ดังนั้นเองนะครับกว่าอุโมงค์จะเปิดได้เนี่ยมันก็ปาไปนู่นปี 1965 ฮะในวันที่ 19 กรกฎาคมของปีนั้นนะครับที่เมื่อเปิดปุ๊บแล้วก็วันนั้นก็จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของสองชาติมาก ประมาณว่ามันเป็นโปรเจกต์แห่งความสามัคคีสำเร็จแล้วอะไรของมัน และหลังจากที่มันได้เปิดขึ้นมานะครับ อุโมงค์แห่งนี้ก็ได้ถูกใช้ไปมากมายดังที่ได้กล่าวข้างต้นนั่นแหละครับ มีการขนส่งสินค้ามีการผ่านทางอะไรกันมากมายทำให้แต่ละปีนะครับเขาเก็บตังค์จากอุโมงค์นี้เนี่ยได้กันเป็นล้านล้านฟรังล้านล้านลีล่ากันเลยทีเดียว ที่ก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงวันที่ 24 เดือนมีนาคมของปี 1999 นะครับ ที่วันนั้นในตอนเช้าเนี่ยมันก็จะเป็นวันที่ปกติฟ้าแจ่มใสทั่วไปเลย รถต่างๆของคนไปเล่นสกีก็ได้ขับเข้าผ่านอุโมงค์พร้อมกับรถขนส่งสินค้าด้วย ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับมันก็จะมีรถขนส่งสินค้าเบเกอรี่คันหนึ่งฮะที่ข้างในบรรจุไปด้วยแป้งขนมปังกว่า 13 ตัน และก็ยังมีมาการีนต่ออีก 9 ตันนะครับขับมาจากทางฝรั่งเศสโดยชายคนขับที่เป็นชาวเบลเยียมครับแล่นเข้าไปยังอุโมงค์ mont blanc แห่งนี้ในเวลาประมาณ 10:45 นาฬิกาตอนเช้านะครับซึ่งคนขับรถดังกล่าวเนี่ยเขาได้เล่าว่าหลังจากที่เขาได้จ่ายค่าโทเวย์เพื่อที่จะขับเข้าไปในอุโมงค์ฝรั่งเศสนี่นะครับมันก็มีเรื่องที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นครับคือรถบรรทุกทุกคันที่ขับผ่านหน้าเขานะครับมันจะเปิดไฟสูงตลอดเลยที่ตอนแรกพ่อคนขับก็คิดว่าเอ๊ะทำไมที่มันเสียมารยาทกันจังแบบนี้เปิดไฟสูงแยงตากันตลอด น้ำซ้ำนะครับบางคนนี่ไม่ได้เปิดไฟสูงอย่างเดียวมันยังมีกระพริบกระพริบไฟด้วยคุณรู้ไหมว่ามันแสบตานะเฮ้ยซึ่งคนขับนะครับเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าไอ้ที่เขาสาดไฟใส่คนขับรัวๆเนี่ยเพราะว่ารถคันนี้มันขับสวนทางมานะครับเขาเห็นความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับรถบรรทุกคันนี้ครับ คือพวกเขาเห็นว่าตรงใต้ท้องรถนะครับมันจะมีควันสีขาวๆอ่ะลอยขโมงโฉงเฉงออกมาเลยที่กว่าคนขับจะรู้จากการมองกระจกหลังนะครับรถของเขาก็ได้ขับเข้ามายังส่วนในของอุโมงค์เรียบร้อยแล้วแต่จะมาจอดแก้ไขอะไรตอนนี้เนี่ยมันก็ยากครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขวางทางรถเร่งด่วนไง พี่คนขับรถนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องขับต่อไปจนกระทั่งถึงบริเวณกลางอุโมงค์นะครับที่เขาคิดว่านี่มันไม่ได้แล้วถ้าไม่จอดเนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะลามปามอะไรกันแบบนี้ เขาก็เลยได้จอดรถลงไปตรงข้างทางอุโมงค์ครับเพื่อที่จะเตรียมการดับไฟเนี่ยแหละที่มันก็เป็นเรื่องปกติมากนะครับถ้าจะมีคนมาจอดรถดับไฟอะไรในอุโมงค์เนี่ยเพราะว่าตลอดเวลา 35 ปีที่ผ่านมานะครับอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยมันก็ได้เคยเกิดอุบัติเหตุมีไฟติดรถเยอะแยะกันมากถึง 16 รอบเลยที่แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการจอดแล้วก็ดับไฟผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่างแต่ทว่ามันไม่ใช่กับครั้งนี้ครับ เพราะไม่ว่าพี่คนขับชาวเบลเยียมเขาจะพยายามดับไฟเท่าไหร่ก็ตามนะครับไอตัวไฟเนี่ยมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วเบาน้อยลงเลยควันไฟที่มันเริ่มมีจากจุดเล็กๆนะครับมันก็ได้เริ่มขโมงโฉงเฉงแรงขึ้นแต่ทว่าสัญญาณไฟที่อยู่ในอุโมงค์ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยมันกลับไม่ทำงานครับ จะไปดังก็เพียงแค่ฝั่งของประเทศอิตาลีนะครับทำให้กว่าที่เจ้าหน้าที่ของอุโมงค์ทางด่วนจะรู้เรื่องราวนี้เนี่ยมันก็กินเวลาไปกว่าหลายนาทีมากโดยสาเหตุก็เพราะว่ามันมีคนจากฝั่งอิตาลีฝั่งหนึ่งเขาได้หยิบโทรศัพท์นะครับที่เป็นโทรศัพท์ฉุกเฉินติดอยู่กับผนังอุโมงค์นี้เนี่ยโทรไปบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมอุโมงค์เนี่ยมันมีควันไฟขึ้นอะไรแบบนี้เท่านั้นแหละครับพนักงานทางด่วนที่ได้รับเรื่องนะครับก็รีบเร่งไปดูอย่างที่เกิดเหตุเลยแล้วก็ใช่ครับเขาพบว่ามันมีควันไฟอยู่เพียบจริงๆ ทางพนักงานนะครับก็เลยบอกให้ทางจราจรเนี่ยรีบกันรถเอาไว้ไม่ให้รถมันไปวิ่งเข้าไปในอุโมงค์นะครับแต่ทว่ามันก็ทำด้วยความล่าช้าเกินไปไง ในตอนนี้นะครับมันก็มีรถหลากหลายคันและที่ได้หลุดเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับและเวลานี้เองเสียงตูมมันก็ได้ดังกึกก้องขึ้นมาจากในอุโมงค์ครับด้วยเหตุที่ว่าไฟจากรถบรรทุกนะครับมันคงลามไปถึงตัวถังเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้ของรถบรรทุกนี่แหละทำให้เฮียคนขับรถบรรทุกแกที่เห็นได้ไฟระเบิดอยู่ต่อหน้าต่อตานะครับแกโกยก่อนเลยฮะใส่เกียร์ตีนหมาวิ่งหาทางออกตรงไปยังปลายทางออกของอุโมงค์ฝั่งอิตาลีรถบรรทุกเป็นยังไงช่างมันละนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ไม่มีคนมารับผิดชอบรถบรรทุกนะครับไฟที่ได้มอดไหม้มันก็ยิ่งลามปามขึ้นไปอีกซึ่งสาเหตุที่เขาไม่สามารถดับไฟได้นะครับก็ว่ากันว่ามันจะเกิดมาจากไฟนี้เนี่ยมันได้ลามปามเข้าไปยังมาการีนที่รถนี้เนี่ยได้บรรทุกมาแล้วครับซึ่งมาการีนมันก็จะเป็นไขมันชนิดหนึ่งใช่ไหมทำให้ไฟเนี่ยมันลุกชุ่งโชนอย่างรวดเร็วเลยนอกจากนั้นนะครับไอ้ควันที่อยู่ข้างในมันก็ยังได้ขโมงโฉงเฉงขึ้นไปจนกระทั่งทำให้คนที่อยู่ข้างในนะครับหายใจอะไรกันไม่ออกแล้วทีนี้เนี่ยพอออกซิเจนมันน้อยใช่ไหมพนักงานที่ช่วยเหลืออยู่ด้านนอกเนี่ยเขาก็อยากให้คนข้างในไม่ขาดอากาศหายใจก่อนก็เลยเป่าออกซิเจนเข้าไปยังรูอุโมงค์ท่ออากาศครับแต่ถ้าใครยังจำชั่วโมงวิทยาศาสตร์ได้อยู่นะครับก็จะรู้ว่าออกซิเจนนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเชื้อเพลิงสำหรับไฟนะนั่นแหละครับพอออกซิเจนมันได้ปูดเข้าไปในอุโมงค์ปุ๊บนะครับไฟมันก็พ่นออกมาเหมือนกับเป่าออกมาจากปากมังกรเลยแล้วควันไฟก็ยิ่งโคมขโมงโฉงเฉงคุมอุโมงค์หนักเข้าไปอีกทีนี้คือมืดมิดชิดเลยครับซึ่งรถที่ขับเข้ามาจากฝั่งฟากอุโมงค์ทางอิตาลีในตอนนี้นะครับก็เร่งตีนสุดขีดครับขับเพื่อจะไปหาปลายทางทางออกอีกด้านหนึ่งแต่ถ้าว่าซวยรถที่เข้ามาจากฝั่งฝรั่งเศสนี่แหละเขาทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าตรงกลางเลนของเขานะครับมันได้ถูกบล็อกเอาไว้ด้วยรถบรรทุกไงโดยจำนวนรถที่ติดอยู่ในตอนนั้นนะครับก็ว่ากันว่ามีรถบรรทุกจำนวน18คันแล้วก็รถเก๋งอีก10คันนะครับที่ประชาชีแต่ละคนในรถนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงละบางคนนะครับก็ปิดหน้าต่างเพื่อป้องกันควันที่มันจะเข้ามาหลังจากนั้นก็รอความช่วยเหลืออยู่ในนั้นฮะแต่บางคนก็ไม่ไหวรอในนี้ตายแน่แล้วก็เปิดประตูรถแล้วก็วิ่งโกยพยายามหาทางออกเลยด้วยความที่พวกเขากลัวนะครับว่ามันอาจจะมีการระเบิดขึ้นซ้ำสามซ้ำสองอีก แต่ถ้าว่าอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวและไม่มีใครมองเห็นนะครับก็คือเหล่าควันไฟเหล่านี้เนี่ยมันได้เต็มไปด้วยสารคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผสมกับสารไซยาไนด์ซึ่งละลายมาจากเคมีวัสดุก่อสร้างอะไรแบบนี้นะครับทำให้ควันไฟนี้เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับควันพิษเลยครับไม่พอฮะพอไฟมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ความร้อนต่างๆนะครับมันก็ไปไหม้ละลายพวกแผงวงจรเอยสายไฟเอยอะไรเอยที่มันอยู่ในตัวอุโมงค์หมดนะครับจนกระทั่งอุโมงค์ในตอนนี้นะครับมืดสนิทเรียบร้อยแล้วจะมีสว่างอยู่ตรงเดียวก็คือตรงที่มันมีไฟนั่นแหละซึ่งก็มีอุณหภูมิสูงมากถึง 1,000 องศาเซลเซียสเลยนะครับ ซึ่งในเวลานี้เนี่ยหน่วยกู้ภัยดับเพลิงต่างๆนะครับก็ได้ถูกส่งเข้ามาช่วยยังที่นี่อย่างรวดเร็วเลยที่มาเข้ามาถึงนะครับพวกเขาก็แยกตัวเป็น3ทีมครับคือส่งทีมแรกเข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยทีมที่2ที่จะขับรถดับเพลิงเข้าไปนะแต่ถ้าว่าเข้าไปได้ไม่นานครับรถของทีมดับเพลิงก็เข้าไปติดแงกอยู่ด้วยกัน เนื่องจากว่าไอ้ควันพิษที่มันเกิดขึ้นจากควันไฟนี่นะครับก็ไม่เข้าใจว่ามันร้ายแรงขนาดไหนนะแต่เขาอธิบายว่ามันได้ชอนไชเข้าไปยังตัวเครื่องของรถดับเพลิงนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดับไม่สามารถไปไหนได้ พนักงานที่เข้าไปในนั้นก็เลยต้องจอดรถแล้วก็ไปติดแงกอยู่ในนั้นด้วยเลย กลับกลายเป็นเหยื่อซะงั้นแต่ทว่าด้วยประสบการณ์ครับพวกพี่พนักงานดับเพลิงเหล่านี้เนี่ยเขารู้ว่าตามอุโมงค์ต่างๆมันจะมีห้องลี้ภัยอยู่ซึ่งที่อุโมงค์ mont blanc แห่งนี้นะครับก็จะสร้างเว้นระยะเอาไว้ทุกๆ600 เมตรนะมันจะมีช่องต่างๆที่ถูกสร้างเอาไว้ตามกำแพงอุโมงค์นะครับเป็นเหมือนกับห้องเล็กๆที่จะมีประตูกันไฟปิดอยู่ซึ่งว่ากันว่าประตูนั้นนะครับจะสามารถทนทานไฟอันร้อนแรงได้ถึง2ชั่วโมงเลยทีเดียวเป็นประตูที่วิเศษมากแต่เผอิญว่าไอ้ไฟที่ลามปามมันไม่ได้ลามปามไปแค่ 1-2 ชั่วโมงไงแต่มันไหม้ไปถึง35ชั่วโมงครับนั่นแหละฮะประตูที่พี่พนักงานกู้ภัยต่างๆเขาได้ใช้หลบซ่อนนะครับมันก็เริ่มละลายมาพนักงานดับเพลิงแต่ละคนก็เริ่มมองหน้ากันแล้วก็คิดว่าตายแน่ตายแน่ไม่รอดแน่เลยซึ่งระหว่างนั้นเองนะครับพวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดการตุ้มต้ามออกมาจากข้างนอกอุโมงค์อย่างแบบไม่หยุดยั้งเลยที่ว่ากันว่ามันจะเป็นเสียงการระเบิดของล้อยางหรือว่าเครื่องยนต์จากรถคันอื่นๆที่มันโดนไฟลามปามเข้าไปเผานะครับ ทำให้ใจของพนักงานดับเพลิงตอนนี้เนี่ยหดหู่กันเรียบร้อยเลยคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รอดมากอาจจะหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนจดหมายรอตายแล้วครับก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับท่ออากาศที่มันอยู่ในบริเวณห้องฉุกเฉินพวกนี้เนี่ยมันก็เกิดปุ้งพังขึ้นมาครับแล้วทาดาทีมดับเพลิงทีมที่3ที่ยังไม่ได้เข้ามานั้นน่ะเขาก็ได้เข้ามาช่วยเหลือครับโดยการนำพนักงานดับเพลิงที่ติดอยู่ข้างในนั้นค่อยๆมุดออกมาทีละคน2คนซึ่งก็รอดออกมาแบบตายอย่างเขียดกันเกือบหมดนะครับเว้นเสียแต่พนักงานอาวุโสคนหนึ่งฮะที่เขาเหมือนกับจะโดนไฟลวกแล้วก็แบบต้องรีบเข้าโรงพยาบาลโดยด่วนซึ่งหลังจากที่ตัวของพนักงานคนนั้นได้ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลนะครับเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เจ็บตายไป ภาพตัดกลับไปยังคนที่อยู่ในท่อกับรถตอนนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าพนักงานนี่จะตายอย่างเขียดแบบนี้คนที่อยู่ข้างในก็ไม่รอดชัวร์ครับโดนย่างสดคารถตัวเองกันเลยทีเดียวส่วนไอ้พวกที่วิ่งหนีออกไปก็ใช่ว่าจะรอดนะครับเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมไอ้ควันนี่มันขโมงโฉงเฉงมาเนี่ยมันเป็นควันพิษฮะพอวิ่งไปหอบแฮกแฮกก็สูดควันเนี่ยเข้ามันเต็มปอดหายใจไม่ออกนอนตายอยู่ตอนนั้นก่อนที่จะรอให้เหล่าไฟที่มันวิ่งมาในท่อนะครับค่อยๆไล่มาฌาปนกิจร่างของพวกเขาอีกทีที่ว่ากันว่าอุบัติภัยครั้งนี้หลังจากจบไปนะครับมันก็ได้มีคนเสียชีวิตมากถึง39คนเลยและกว่าที่ไฟมันจะดับได้เนี่ยพวกเขาก็ต้องใช้เวลาถึง35ชั่วโมงนะครับคือ1วันว่างั้นเถอะ แต่ถึงแม้ว่าไฟมันจะดับไปแล้วนะครับ ทางคนเนี่ยเขาก็ยังเข้าไปช่วยเหลือในอุโมงค์ไม่ได้ เพราะด้วยความที่ว่าความร้อนเหล่านี้นะครับมันกำลังระอุคุอยู่ในอุโมงค์ไงเหมือนกับว่าเตาอบเวลาเราเพิ่งปิดเตาใหม่ๆนะครับมันก็ยังต้องมีความร้อนอยู่รอเวลาคูลดาวน์หรือทำให้มันเย็นลงใช่ไหมที่ก็กินเวลากว่าอีก 5 วันนะครับก่อนที่ทางทีมดูแลและทีมสืบสวนเนี่ยเขาจะบอกว่าโอเค อุณหภูมิที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยปลอดภัยละเราเข้าไปกู้สิ่งข้างในได้ ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์วิบัตินี้ได้จบลงนะครับเขาก็ได้มีการหาสาเหตุกันว่า เอ๊ะ แล้วงั้นอะไรล่ะมันคือต้นเหตุที่ทำให้รถบรรทุกนี้เนี่ยมันไฟไหม้แล้วก็ได้ลามปามไปยังอุโมงค์แบบนี้ ที่ในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ข่าวที่ให้ความสนใจจากสังคมมากครับจนกระทั่งกลายเป็นนโยบายแห่งชาติเลย ที่ตอนนี้นะครับอิตาลีกับฝรั่งเศสก็ต่างโบยว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดของฝั่งเองอีกฝั่งนึงก็เฮ้ยมันเป็นความผิดของฝั่งเองเนี่ยแหละคือจากตอนนี้อุโมงค์ที่สร้างด้วยความสามัคคีนะครับก็เหมือนกับกลายเป็นต้นเหตุจะให้ตบกันเรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าว่าพอหลังจากการสืบสวนเนี่ยเขาก็พบว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยมันน่าจะผิดนะ เพราะว่าเขามีการไปพบข้อบกพร่องอะไรหลาย ๆ อย่างจากฝั่งฝรั่งเศสเลยนะครับ คืออย่างแรกเลยไออุปกรณ์ดักจับควันนะที่แอดบอกว่าตอนแรกมันได้ดังเฉพาะในฝั่งอิตาลี ทั้งๆที่ว่าทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับมันอยู่ใกล้กับไฟมากกว่า นอกจากนั้นเองก็ยังมีการไปค้นพบด้วยนะฮะว่าบริษัทที่ดูแลอุโมงค์ทางฝั่งฝรั่งเศสนี้เนี่ยเขาทำเงินได้กำไรเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้มีการเอาเงินมาลงทุนในด้านความปลอดภัยของอุโมงค์นี้เลยไม่มีการมาตรวจเช็คซ้ำอะไรว่างั้น วันๆนี่คือแบบจะเอาแต่จำนวนตัวเลขรถที่มันเข้ามานะฮะ นอกจากนั้นเองก็ยังได้ละเลยกฎการเว้นระยะห่างของรถนะครับ ปล่อยให้มันเข้าไปเข้าไปอยู่ติดๆกันนี่แหละจนกระทั่งแบบถอยออกมาอะไรกันไม่ได้เลย แต่นอกจากนั้นเองเขาก็ยังมีการไปพบว่าพวกวัสดุก่อสร้างที่เขาได้ใช้ก่ออุโมงค์ขึ้นมานะครับ มันก็ล้าหลังไปแล้วก็สร้างมาไม่รู้กี่สิบกว่าปีแล้วเนอะทำให้มันนะครับไม่สามารถทนทานต่อไฟได้เยอะครับ ซึ่งหลังจากที่อุบัติเหตุครั้งนี้มันได้เกิดขึ้นเนี่ย พวกเขานะครับก็ต้องมีการปรับแปลงอุโมงค์ครั้งนี้ครั้งใหญ่เลย ให้เอาวัสดุที่ดีกว่าเดิมนะครับมาก่อ หลังจากนั้นก็เพิ่มพวกโทรศัพท์เตือนภัยกับห้องนิรภัยเข้าไปอีกครับ ซึ่งห้องนิรภัยอันใหม่เนี่ยนะครับว่ากันว่ามันจะสามารถต้านทานไฟได้ถึง 1,000 องศาเซลเซียส แล้วในระยะเวลาที่นานขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยตามห้องลี้ภัยต่างๆนะครับมันก็ยังจะได้เชื่อมกับอุโมงค์ลี้ภัยใต้ดินฮะที่เขาจะสร้างขึ้นมาเพื่อลำเลียงคนที่ติดอยู่เนี่ยออกไปข้างนอก และบริเวณใต้ดินนั้นก็ยังมีการเสริมท่อน้ำเอาไว้อีกนะครับ เพื่อที่จะใช้ขนส่งน้ำเข้ามายามที่รถดับเพลิงเนี่ยอาจจะเข้ามาไม่ถึง ตามมาด้วยสัญญาณกันไฟแล้วก็กล้องนิรภัยกว่ามากมายอีก 140 ตัวที่ก็จะมีพนักงานดูแลตลอดเลยนะฮะ เอาเป็นว่านั่นแหละครับแผนการซ่อมก็ต้องดำเนินต่อไปแต่ว่าคนทำผิดก็จะต้องมาโดนดำเนินคดีด้วยโดยผลสรุปของคดีนี้นะครับเขาก็จะมีการลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า9คนครับที่ก็เป็นเฮดหลักๆของพวกบริษัทใหญ่ๆกว่า4แห่งนะฮะลงโทษปรับกันไปเนื่องจากฐานละเลยความปลอดภัยหรือว่าอาจจะมีการฉ้อโกงอะไรบ้างส่วนไอเฮียคนที่ขับรถบรรทุกไอคนที่วิ่งหนีป่าล่าไปคนแรกนั่นนะเฮียแกก็โดนจำคุกไป4เดือนครับเนื่องจากว่าเฮียแกเป็นต้นเหตุแต่ถ้าว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่นอนนะครับว่าทำไมอยู่ๆข้างใต้รถบรรทุกที่มันบรรทุกมาแค่แป้งกับมาการีนเนี่ยมันถึงได้มีไฟพุดขึ้นมาครับคือมันมีข่าวลือข่าวเล่าอ้างนะฮะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนทางเข้าอุโมงค์เนี่ยมันมีใครไม่รู้มือบอนซีซัวสูบบุหรี่แล้วแบบโยนทิ้งไว้ตามถนนไงแล้วทีนี้พอรถบรรทุกของเฮียแกมาขับผ่านเนี่ยมันก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไฟมันกระดีดกระเด้งไปโดนติดใต้ท้องรถทำให้รถนี้เนี่ยมันนำไฟเข้าไปยังอุโมงค์นะครับ ดังนั้นแหละนโยบายความปลอดภัยนะครับเขาก็เลยได้เพิ่มการสแกนรถบรรทุกที่มันจะเป็นเหมือนห้องห้องหนึ่งซึ่งสามารถสแกนอินฟราเรดรถบรรทุกเข้าไปได้นะพร้อมกับติดกล้องอินฟราเรดไว้ตรงทางเข้าอุโมงค์ด้วยเผื่อหากว่ามีรถคันไหนมันร้อนเกินพิกัดหรือว่าใส่อะไรที่ไม่ควรใส่เข้าไปนะครับ ทางอุโมงค์เนี่ยก็จะให้รถคันนั้นจอดอยู่ข้างหน้าอุโมงค์ก่อนแล้วก็ทำการดับไฟทำเรื่องอะไรให้เสร็จเรียบร้อยถึงจะค่อยปล่อยเข้าไปครับนี่ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยขนาดยุโรปเขามีมาตรการป้องกันความปลอดภัยอะไรแบบนี้มันยังเกิดเหตุวิบัติได้แล้วแบบไม่อยากจะคิดเลยสภาพบ้านเรามันจะมีอุบัติเหตุอะไรแนวๆนี้เกิดขึ้นบ้างไหมเนี่ยถ้ามันเคยมีหรือว่าใครมีเรื่องอะไรอยากให้แอดเล่านะครับก็รบกวนคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย